สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ ดอกอ้อทุ่งทองมีข้อสงสัยเรื่องการทำบุญกฐิน การทำบุญกฐินเฮาสิได้อานิสงส์อีหยังแหน่จากการทำบุญกฐินในครั้งนี้ แล้วการที่เฮาเป็นสะพานบุญเฮาสิได้อานิสงส์หยังแหน่จากการที่เฮาบ่ได้มาเอง แต่ว่าเฮาเป็นสะพานบุญเพื่อที่จะบอกต่อพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เลยอยากรู้ดอกอ้อเชื่อว่าพี่น้องอยู่ทั้งบ้านก็อยากจะรู้คือกันนะคะมื้อนี้นะคะ ดอกอ้อสิขอเป็นตัวแทนเพื่อที่จะมาไขข้อสงสัยในตรงนี้นะคะ ดอกอ้อขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าจ้า
เจริญพร เมื่อกี้ที่โยมได้ถามไปนั่นคือเกี่ยวกับกฐิน
ค่ะ
สืบเนื่องมาจากวัดเรานั้นคือกฐินสามัคคีเนื่องจากพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยากจะให้ทุกคนได้รับอานิสงส์ร่วมกันทั้งหมดแต่ว่าอาจจะมีเจ้าภาพหลักในการ
ค่ะ ค่ะ
ที่ถวายแต่ทุกคนก็ได้ร่วมกันก็คือร่วมเป็นบริวารร่วมเป็นปัจจัยในการสร้างกฐินครั้งนี้ร่วมกันเพราะฉะนั้นอานิสงส์ของการกฐินในตามพระบาลีตามหลักพระบาลีได้มีคำกล่าวไว้ซึ่งหลวงปู่ปานท่านเคยกล่าวเล่าให้ฟังว่าอานิสงส์ของกฐินนั้นน่ะเริ่มต้นจากการที่ พระนะก็คือพระเข้าพรรษาพระเข้าพรรษาเสร็จปุ๊บในช่วงระยะเวลาการเข้าพรรษาสามเดือนเวลาเวลาของหน้าฝนพอออกพรรษาพระบางรูปก็จีวรขาดก็มีการถวายผ้าไม่ว่าจากการถวายปัจจัยหรือว่าการถวายเป็นสิ่งของก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้อานิสงส์มีมหาศาลซึ่งเป็นอานิสงส์เฉพาะกาลหาทำได้ยากครั้งเดียวหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวใช่ไหมอ่าแล้วทำได้ยากพอทำได้ยากทีนี้อานิสงส์ก็ยิ่งสูงอะไรก็แล้วแต่ที่พยายามมากทำได้ยากมากก็ยิ่งจะสูงขึ้น
ค่ะ อ๋อ
อานิสงส์ก็สูงขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นอานิสงส์ถ้าเราเขาเรียกว่าสิ้นจากโลกมนุษย์ไปแล้วเราจะได้เกิดบนชั้นเทวโลกจะไม่ตกลงไปเบื้องล่างก็คือเราจะไปเกิดในชั้นสวรรค์เขาเรียกว่าเมื่อเราหมดบุญในชั้นสวรรค์เสร็จปุ๊บเราจะลงมาอยู่โลกมนุษย์ก็จะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิเป็นจักรพรรดิที่ครองบ้านเมืองครองบ้านเมืองลงมาก็เป็นกษัตริย์
เจ้าค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พอกษัตริย์ก็ลงมาเป็นเศรษฐีเศรษฐีก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนี่คืออานิสงส์
อื มค่ะ
ตามปริมาณที่แต่ละบุคคลได้ตั้งใจเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อานิสงส์จะได้มากได้น้อยอยู่ที่การตั้งใจของเรา
ค่ะ
เราตั้งใจมากอานิสงส์ก็ได้มากเท่านั้นส่วนอานิสงส์ที่จะส่งผลต่อปัจจุบันนั่นก็คือหนึ่งเรามีชื่อเสียงเขาเรียกว่าคนถวายกฐินเนี่ยจะมีเกียรติยศชื่อเสียงมีคนเคารพนับถือเรามีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งและจะเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้เรานั้นเขาเรียกว่าเข้าถึงสภาวะธรรมได้ดีเวลาปฏิบัติธรรมมันจะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราตั้งมั่นตั้งใจในการเข้าสู่สภาวะธรรม
เจ้าค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะทำให้เราเขาเรียกว่าไม่เดือดร้อนเรื่องการทำงานการหาเงินมาจุนเจือตนจะไม่เดือดร้อนจะมีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาอันนี้คืออานิสงส์ในชาติปัจจุบันแล้วก็จะมีสมาธิดี
ค่ะ
มีปัญญาที่ดี ต่อจากนั้นคนที่ปรารถนาถึงพุทธภูมินี่อันนี้สำคัญแม้เพียงปรารถนาถึงพุทธภูมิก็จะได้สมหวังปรารถนาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าในชาติถัดไปมีความปรารถนาที่จะเป็นพระมหาอัครสาวก เป็น
อืม
อุบาสก ที่อุปถากอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาสืบต่อไปหรือแม้แต่ถึงมรรคผลนิพพานอันนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราไปถึงได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอานิสงส์จริงๆแล้วอานิสงส์ของกฐินเนี่ย มีเยอะมากมีหลากหลายประการนานาแต่อันนี้คือยกตัวอย่างที่สำคัญมาให้เราได้รับทราบว่าจุดมุ่งหมายของอานิสงส์ของกฐินที่แท้จริงอ่ะบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้แต่วันนี้เราได้รับรู้แล้วนะ
โอ้โห สาธุเจ้าค่ะ
อ่า
คือกระจ่างมากเลยค่ะเจ้าค่ะวันนี้นะคะ ดอกอ้อได้เห็นที่พระอาจารย์พูดมาเล่าให้ฟังที่พวกเราหลายๆคนนะคะ ที่สงสัยนะคะ การที่เราถวายกฐิน เราจะได้อานิสงส์อะไรบ้าง จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้หยิบมาเฉพาะแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นบุญนะคะ ที่เราได้รู้วันนี้นะคะ ก็จิตอันบริสุทธิ์นะคะ ที่พวกเราได้ถวายผ้ากฐินนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยที่วันนี้พระอาจารย์ ได้บอก
อืม
ได้เล่าและก็ได้ความรู้กระจ่างมากๆเลยนะคะ มิฉะนั้นนะคะ ก็มันมีอีกเรื่องนึงค่ะพระอาจารย์
อืม
ที่ดอกอ้อนะคะ สงสัยนะคะ ถ้าสมมุติว่าดอกอ้อเนี่ยเป็นสะพานบุญนะคะ ไม่มีปัจจัยแต่ว่าตัวดอกอ้อเองเนี่ยอยากเป็นสะพานบุญเนี่ยดอกอ้อจะได้รับอานิสงส์อะไรอย่างไรบ้างอะคะเจ้าคะ
อืม อืมอืม ในส่วนข้อถัดมาที่โยมถามเกี่ยวกับสะพานบุญ
ค่ะ
สะพานบุญจะได้รับอะไรอานิสงส์จะได้รับอะไรสะพานบุญนั้นอานิสงส์มีอยู่แล้วบุญทั้งหลายมีอานิสงส์ในตัว
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยว่าโอ้ยเราจะทำอย่างนั้นทำนิดทำน้อยทำมากทุกอย่างมีอานิสงส์ของมันอ่าอานิสงส์ก็คือผลที่ได้รับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสะพานบุญคำว่าสะพานบุญก็เป็นสะพานที่ให้คนอื่นได้ข้ามไปทำสิ่งที่ดี
อื
เพราะฉะนั้นตรงนี้อานิสงส์ก็จะส่งผลให้เรามีบริวารมาก
ม ค่ะ
ไปที่ไหนก็จะมีคนช่วยเหลือค้ำจุนเราไม่ตกทุกข์ได้ยากนั่นคืออานิสงส์ของสะพานบุญแต่ถ้าเราจะได้รับอานิสงส์ได้มากกว่านี้
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสก็ทำด้วยตนเองจะดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการอานิสงส์ของการอนุโมทนาเราก็จะได้รับเช่นกันได้รับบุญกุศลตรงนี้อยู่ที่ความตั้งใจถึงเราไม่มีปัจจัยมาก
ค่ะ
เรามีความตั้งใจที่ล้นเปี่ยมที่จะเป็นสะพานบุญให้แก่ทุกคนได้สร้างผลบุญอันยิ่งใหญ่อันนี้ก็คือเราได้เขาเรียกว่าได้ได้สร้างบริวารของเราช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รับอานิสงส์ตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกคนได้รับหมดเพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มทำ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เริ่มก้าวถึงเราบอกว่ามันไม่มีเราก็ไม่ทำอันนั้นก็ไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ
ถึงมีอะไรเราก็ทำเช่นนั้นเป็นเหตุปัจจัยของมันเรามีแรงเราช่วยแรงเราเป็นสะพานบุญเราเป็นสะพานบุญเรามี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยเยอะเราช่วยทำบุญเพราะฉะนั้นเราอย่ารอเวลาเราโอกาสนะที่เราได้ยินว่าเอ๊ะเดี๋ยวโยมถูกหวยก่อนแล้วค่อยทำบุญแล้วเมื่อไหร่จะได้ทำใช่ไหมอ่าดีกว่าเราเอาเวลาเป็นสะพานบุญไปบอกต่อบุญให้คนอื่น
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่เราได้รับอานิสงส์มากกว่า
ค่ะ
อ่ามานั่งรอเนาะอ่า
ค่ะ โอ้ย สาธุเจ้าค่ะ พี่น้องจ๋า ดอกอ้ออิ่มบุญอุ่นใจ และก็มีความสุขมื้อนี้ได้กระจ่างคลายข้อสงสัยนะคะ พี่น้องก็ได้ฟังไปพร้อมกันนะคะ มิฉะนั้นนะคะ ดอกอ้ออยากเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะคะ ที่จะฮอดนี้นะคะ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาสร้างบุญสร้างกุศลทอดกฐิน ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะคะ มิฉะนั้นอยากให้พี่น้องมาเฮ็ดด้วยตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าสิเป็นสะพานบุญเฮาก็ได้รับบุญคือกันเฮาได้รับจากสิ่งที่เฮาเฮ็ดแต่ว่าถ้าเฮามาด้วยตัวเองนะคะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งแค่นั้นพี่น้องเสียสละเวลานะคะต้องต่อบุญต้องสร้างบุญด้วยตัวเองนะคะมิฉะนั้นเราจะได้มีความสุขและก็จะได้อานิสงส์จากที่เฮาเฮ็ดบุญได้รับที่พระอาจารย์เพิ่นได้บอกได้กล่าวพวกเฮาได้ฟังกันไปวังหันนะคะจังใดกะเนาะพี่น้องเนาะอยากให้มานะคะ ดีใจนะคะ ภูมิใจอีหลีนะคะ ที่เฮาได้เกิดมาเป็นลูกพระพุทธศาสนานะคะมิฉะนั้นก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานี้นะคะ มาร่วมทอดกฐินสามัคคีที่วัดป่าเจริญราษฎร์นะคะ ด้วยกันนะคะ จะได้อานิสงส์บุญเกิดชาติไหนชาติไหนเฮาก็สิได้เป็นผู้สวยผู้งามผู้จบพองผิวพรรณก็สิพองใส ใจก็สิอาสะอาดบริสุทธิ์เนาะพี่น้องเนาะและที่สำคัญเฮาสิบ่ได้ตกนรกเฮาก็สิได้สร้างบุญกุศลต่อไปทุกภพชาตินะคะ กุศลอันยิ่งใหญ่อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ในการทอดกฐิน อย่าลืมนะคะ ทุกคนเชิญชวนเด้อมาพ้อกันเด้อ ยี่สิบสาม ตุลาวัดป่าเจริญราษฎร์พ้อกันจ้ะพี่น้องกราบนมัสการพระคุณเจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้า
ได้เจริญพร
สวัสดีจ้า